เปิดวาร์ปเคกิตติพันธ์หนุ่มหล่อข้างกายกัญจน์ตำนานปิ้งไก่ทำเอาบรรดาแฟนๆฮือฮาเมื่อกอล์ฟ กัญจน์ ภักดีวิจิตรเจ้าของตำนานปิ้งไก่ ลูกอาหลองภักดีวิจิตรได้เผยภาพโมเมนต์หวาน คู่หนุ่มข้างกาย เควินหรือเคกิตติพันธ์ทันใจ นักแสดงหนุ่ม พร้อมจุ๊บแก้มกันหวานๆใน TikTok งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ติดตามต่างเขินกันเป็นแถว เพราะนานๆทีจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆแบบนี้จากกอล์ฟสักทีทำเอาหลายคนต่างจิ้นกันไปตามๆกันสำหรับเควินหรือเคกิตติพันธ์ทันใจ เป็นหนุ่มเหนือชาวจังหวัดลำพูนที่เข้ามาเรียนที่เชียงใหม่ ก่อนจะมาเป็นนายแบบและนักแสดง มีผลงานละครหลายเรื่อง และยังถ่ายโฆษณาอีกด้วย โดยละครของอาหลองภักดีวิจิตรก็มีหนุ่มคนนี้ร่วมแสดงด้วย กิจกรรมยามว่างจากการถ่ายละคร เคมักจะชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ อีกทั้งยังชอบออกกำลังกาย เห็นได้จากอินสตาแกรมที่เจ้าตัวมักจะลงรูปออกกำลังกาย เข้าฟิตเนส เล่นกล้ามให้ได้เห็นเป็นประจำ รวมถึงการเล่นเซิร์ฟสเก็ต กิจกรรม adventure อีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ